การเชิญกลุ่มเป้าหมายให้มากดถูกใจเพจอีกวิธีหนึ่ง อยู่ในโพสต์ของเรานั่นเองค่ะ โพสต์ของเราที่ส่งออกไประบบจะนำส่งตามกลุ่มเป้าหมายนะคะ แล้วก็จะไปผ่านสายตา แล้วก็จะมีคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ หรือไม่คอมเมนต์ก็ได้ค่ะ แต่อาจจะแค่กดถูกใจนะคะ แล้วก็มีการเข้าถึง กลุ่มเหล่านี้ล่ะค่ะ เราสามารถเชิญให้เขามากดถูกใจเราได้ เราจะเช็คได้แบบนี้ค่ะ เข้าไปในโพสต์นะคะ ที่เราโพสต์ไปตามตัวอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ มาดูที่โพสต์ของเรานะคะ โพสต์นี้ค่ะ กดลงไปเลยค่ะที่โพสต์ ซึ่งโพสต์นี้นะคะ พี่หน่องโพสต์ไปเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมนะคะ มีนะคะ คนกดถูกใจถึง 448 แล้วก็มีทั้งหมดนะคะ 52 ความคิดเห็นนะคะ มีทั้งหมด 52 คอมเมนต์ด้วยกัน เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ตอบคอมเมนต์ไปเสร็จแล้ว ในส่วนที่ไม่ได้คอมเมนต์เขากดถูกใจเราอยู่นะคะ เราก็กดลงไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ด้านบน จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยนะคะ จะมีช่องสี่เหลี่ยม ซึ่งบางส่วนเนี่ยพี่หน่องเชิญไปแล้วนะคะ แต่ก็มีบางส่วนที่ยังไม่ได้เชิญ ซึ่งเราอย่าเชิญเยอะเกินกว่าวันละ 50 นะคะ อันนี้ก็ทยอยเชิญไปแล้ว แต่ยังมีเหลืออยู่นะคะ ยังมีเหลืออยู่ค่ะ เราก็เลื่อนมาค่ะ เลื่อนมานะคะ นี่ค่ะ ยังมีคำว่าเชิญ เชิญ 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 เชิญอยู่ด้านหลัง เรากดเชิญได้เลยค่ะนะคะ นี่ เชิญ พอเชิญเสร็จเราจะเห็นว่าส่งคำเชิญแล้ว เราค่อยกดต่อนะคะ ถ้าเรากดรัวๆนะคะ ระบบก็จะขึ้นคำว่าเชิญกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เชิญเสร็จมาดูนะคะ ส่งคำเชิญแล้ว เราค่อยเชิญคนต่อไป หก เจ็ด แปด นะคะ เก้า 10 สัก 10 ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยกลับมาเชิญอีกที อย่าเชิญแบบรัวๆนะคะ แต่ก็สามารถเชิญวันได้ถึง 50 เลย มากน้อยแล้วแต่เพจนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่พี่ๆน้องๆสามารถเชิญมากดถูกใจเพจได้ รู้แบบนี้แล้ว เพื่อนๆ ลองไปเช็คโพสต์เก่าๆของเราดูค่ะ แล้วคราวหน้า พี่หน่องจะมาแชร์แบ่งปันจากประสบการณ์จริงอีกค่ะ